แหล่งเรียนรู้หมู่บ้านวัฒนธรรมไทยลื้อบ้านออนหลวย วัดออนหลวย ตามข้อสันนิษฐานชุมชนในตำบลออนเหนือ เป็นคนเผ่าไทยลื้ออพยพจากเมืองออนหลวยแคว้นสิบสองปันนารัฐฉานในประเทศพม่ามาอาศัยอยู่ จึงตั้งชื่อบ้านออนหลวยมีหมู่ที่ห้า หก เจ็ด แปด และสิบเป็นจุดศูนย์กลางมีความเจริญถือว่าเป็นจุดสำคัญ จึงเรียกชุมชนนี้อีกชื่อว่า เมืองออน เพราะตั้งอยู่ใกล้แม่น้ำสำคัญของชุมชน คือแม่น้ำแม่ออนและสาเหตุที่ชื่อตำบลออนเหนือเนื่องจากชุมชนนี้อยู่เหนือสุดของชุมชนอื่นๆ ซึ่งได้แก่ชุมชนออนกลาง ชุมชนออนใต้ อำเภอสันกำแพง และริมออน อำเภอสันกำแพง จากการศึกษาประวัติของหมู่บ้านออนหลวย หมู่ที่ หก ตำบลออนเหนือ อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ โดยจากการสัมภาษณ์ประธานชมรมไทยลื้อ คือนายวรพงศ์สุภามูล และผู้อาวุโสภายในหมู่บ้านออนหลวย ได้ทราบประวัติความเป็นมาดังนี้ เมื่อปีพ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบห้า สมัยพระเจ้ากาวิลาสมัยนั้นเป็น ยุคเก็บผักใส่ซาเก็บข้าใส่เมือง ได้มีการรวบรวมชาวไทยลื้อจากเมืองหลวยของชายแดนรัฐฉานและสิบสองปันนาอพยพมายังบริเวณลุ่มแม่น้ำออนและสร้างบ้านเรือนอยู่อาศัยแถบลุ่มน้ำแม่ออนและมีการเรียกแทนตนเองว่าชาวไทยลื้อ เมืองหลวย ต่อมามีประชาชนอพยพมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆภายหลังจึงเปลี่ยนมาเรียกว่าหมู่บ้านออนหลวย ในปัจจุบัน ประชาชนส่วนใหญ่มีการสื่อสารกันโดยใช้ภาษาไทยลื้อ แต่เนื่องจากในระยะหลังวัยรุ่นส่วนใหญ่ออกไปศึกษาและไปทำงานในเมืองและมีการแต่งงานกับคนในเมืองทำให้ภาษาที่ใช้สื่อสารกันมีภาษาเมืองและภาษาไทยมาปนกันไปผู้นำคนหมู่บ้านคนแรกคือนายหมื่น สุภามูลเป็นผู้ใหญ่บ้านคนแรกและมีจำนวนผู้ใหญ่บ้านตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันประมาณเจ็ดคนและผู้ใหญ่บ้านคนปัจจุบันคือนายสราวุธสุวรรณำวัดออนหลวยสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันสามร้อยห้าสิบ ตั้งอยู่ทางทิศใต้หมู่บ้านออนหลวย เดิมชื่อ วัดมิ่งแก้ว ได้มีชนเผ่าไทยลื้อ ซึ่งอพยพมาจากเมืองหลวยในแคว้นสิบสองปันนาประเทศจีน และแคว้นรัฐฉานประเทศพม่ามาก่อตั้งถิ่นฐานขึ้นที่นี่และได้สร้างวัดขึ้นมาต่อมาชาวบ้านเห็นว่าไม่เหมาะสม เพราะวัดตั้งอยู่ท้ายหมู่บ้านจึงพร้อมใจกันย้ายวัดมาสร้างขึ้นใหม่ทางด้านทิศเหนือของหมู่บ้าน เมื่อพ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า และเนื่องจากว่าวัดใหม่แห่งนี้ได้สร้างขึ้นบนฝั่งแม่น้ำออน แม่น้ำสายหลักของชุมชนนี้จึงได้เปลี่ยนชื่อวัดใหม่เป็น วัดออนหลวย คำว่า ออน มาจากชื่อแม่น้ำออน และคำว่า หลวย มาจากชื่อเมืองที่สิบสองปันนา ซึ่งชาวบ้านอพยพมาตั้งแต่อดีตชาวบ้านเรียกว่า วัดออนหลวย ตั้งแต่นั้นมาจนถึงปัจจุบัน ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ ยี่สิบ เดือนเมษายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เขตวิสุงคามสีมากว้าง ยี่สิบสอง เมตร ยาว สี่สิบ เมตร มีเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันคือพระใบดีการรินสิริคุตโตเป็นเจ้าอาวาส บ้านออนหลวย ตำบลออนเหนือ อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ ห่างจากอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ไปทางทิศตะวันออกตามทางหลวงหมายเลข หนึ่งสามหนึ่งเจ็ด ประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร ห่างจากอำเภอสันกำแพง สิบแปด กิโลเมตร ตามเส้นทางสายเก่า หนึ่งพันหก รหัสไปรษณีย์ ห้าศูนย์หนึ่งสาม มศูนย์ ขอขอบพระคุณข้อมูล รูปภาพเครดิตคุณชนายุทธไกรทอง เจ้าอาวาสวัดออนหลวยบันทึกนี้เขียนที่โกตูโน โดยสนั่นจัดทำโดยครูศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลออนเหนือศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแม่ออน